แปลเนี่ย มี
เออ
มีมีสามสีพี่น้องเป็นว่า
มีสามมีสามเรียด
โอ้ยสามสีเรียกครับ ครับครับครับขออย่างหัวเอาละ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกทุกท่านครับ สุผู้สุคนเด้อพี่น้องทั้งไก่พี่น้องทั้งไก่ต่างประเทศและในประเทศก็ดีเด้อพี่น้องเด้อ สุแก่สุมุมเนาะ
ครับ
สุหม่องสุบอล มาพบมาพ้อกันคือแล้วครับกับบ่าวแดก
ขอตัวน้อยเจียนครับ
สอกงสออย่างเกียงครับมื้อนี้มา กลางถนนเลยพี่น้อง
การถนนครับ
เมื่อกี้นี่ฝนฟ้ามามืดตึบมาเลยเนาะครับ
แม่มืดตึ๊บครับมืดตึ๊บ
มืดตึบก็เลยมาจัดกลางถนนครับนี่มีแต่บ้านผมมีแต่นี่นะครับล้อมรอบด้วยป่าอ้อยและบ้านบ้านบ่าวแดก
ครับบ้าไว้อ้อมเลย
ป่าอ้อยบ้านบ่าวแดกสิบอกมาเลยมีแต่ป่าอ้อยเด้อพี่น้องเด้อมา กินข้าวยังครับมื้อนี้
ไอ้ลาบตัวเด็ดงัวครับ
ชกเล็ก
อันนี้ไอ้ร่วนงัวครับ
ร่วน
ครับ
อันนี้
อันนี้
ซอยจุ
ซอยจุครับ
ซอยจุมีสาม เมนู
สามเมนูครับ
อันนี้เด็ดกว่ากัน
บ้านนี้เด็ดตัวมันเบาแดดเด็ดตัว
เจ้ากินมั่มบ่
บ่ครับมันกินถูก
อ่าโอเคผมร่วนสุกแล้วครับผมจะกินดิบ ผมมักดิบเอา
จับไปเลยจอด
จัดไปเลยจอดประสันก่อนจะกิน อันนี้ก็ขอเตือนน้ำยาก่อนนะครับสโลแกนของผมคือ แดกอย่างเดียว
แดกอย่างเดียวครับ
มาพี่น้องขอเติมน้ำยาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
จัดเต็มไปจอด
จังได้กะได้กะสร้างแต่พี่น้องก็ต้องจัดเต็มก่อนเพราะว่ามันกินมันสิข้าว
ครับ ครับครับครับ
เอาขอก่อนขออนุญาตบาดคำเลยพี่น้องเด้อ บ่ได้ติดดอกแต่ว่ามันอยาก
แก้วด้านดี
โอ้ยพี่น้องเอ้ยขออนุญาตบาดคำคือเก่าเนาะเติมน้ำยาจักหน่อยเพราะเป็นกระใสเพราะกินก็แซ่บ
มาทานด้านดี
น้ำบ่
น้ำเลยครับแต่เขา
เอาน้ำจักหน่อยนะครับให้เราจักหน่อย
บ่หลายบ่หลายไม่เดียว
กินเนื้อกินไข่บ่ให้เราหลายดอกพี่น้องมันเป็นยาเด้ กินบ่เป็นกระใส เป็นไงเสีย
ร้อนวาบเลย
ฮะ
วาบวาบเลย
ฮ้อนวาบเลย
ไม่ใช่เลยเนี่ย
ไม่ใส่เลยพี่น้องมาบัดนี้มา
ครับมันยังหนังนั้นครับ
โอ้
มา
ทางนี่ข้างหลังบ้านเฮาเนาะ
ครับบ้านบ้านบ้านเบ้าแดดครับอันนี้ไปหน้าครับเนี่ย
อืม เป็นหน้าทางนี่เป็นหน้าบ่าวแดก
ครับเบ้าแดด
นี่แหละถนนบ้านผมนะครับเอ้ยผม จะเรียกตูนเนาะพี่น้องเนาะมัน
ไปแม่นแม่นมี
แมงวัน
แม่นวัน
มาพี่น้องมา
จับแจกมันดันครับ
อืมซอยจุ ครับเป็นตาแซ่บก้อยกะแซ่บ
ด้านเนี่ยเนี่ยหมาครับพี่น้อง
อืม ตับหวาน
ไม่เอาครับเอานี่วะ
นี่ข่อยตอนนี้หน่อยนี่มื้อนี้ข่อยว่าให้เจ้ากิน อืม คักเลยคง
ดัดครับ
ตับหวานแม่ก็คักเลยพี่น้อง
อืม แม่นบินจอมอีตัวใน
อืม ตามมันตามมันบักหลาเฮานำรถ อืม มันเกือบกับปากข่อย อืม ตอนนี้เกือบมี
ทำไม่ได้
อืม
มันไม่ไหว จะจะไม่ไหว
เคี้ยวไม่ไหวพี่น้อง
ทำไม่ดีแล้ว ยังไหวอยู่
ใจจริงนะบ่าวแดกมักซอยจุเลยพี่น้องแต่ว่าอยากเฮ็ด เห็นเลือดเลยอยากเป็นไหมพี่น้อง ต้องการเลือด อืม อืมไปกรอบ
ครับ
กรอบดี ผมร่วนเนี่ยเรา บ่บ่บ่ร่วนโดน
มันจะยุ่งมันจะยุ่ง
ร่วนจะรุ่ง
ครับ
อืม ขอมีบ่
นี่ครับ ไม่เหมือน
อืม เนี่ยทางเที่ยวบ้านผมพี่น้อง บ้านบ่าวแดก
ไม่เหมือน ไม่เหมือน
อืม
มันได้ค่ะ
มาคำพี่น้องมื้อนี้ผมไป
ละละ
เขาเขาเมืองมาพี่น้องผมเขาเมืองมา เขาในตัวโคราชนะครับพี่น้องเขาตัวยังวัดเลยมื้อนี้ มีหยังติดหน้าข่อยบ่นี่
มา
มีหยังบ่
นี่
หยังบ่
จิ๋ว
บอกไป
เอา
สิว
ครับ
หา อืม ตับ ผมซอยหน่อยๆผมว่าเสียคงจะกินผมเลยซอยหน่อยๆแล้วกินครับ ผิดแผนไปเบิดเลย ผมกินเองก็ได้ ลืม ลืมกระเทียม ลืมกับพริกน้อย
อืม อร่อยดีอะจำ เผ็ด
ลืมกับพริกน้อยมากับ
ใช่ครับ เยี่ยมดาว
อืม บ่เข้าใจพี่น้อง ผมซอยตอนหน่อยๆไม่เสียคงกิน ไม่บ่บ่กินผิดแผนแล้วบัดนี้ผมกินเองก็ได้ อืม
ผมมันมากินเท่าไหร่ จะจุดกินได้อยู่
แล้วมากินดิบด้วยพี่น้องเด้อ
ไม่ได้
เดี๋ยวคลิปแรกๆแล้วมากินจังซื่อครับเราซ้ำทาอยากกินซื่อเราบ่ค่อยมักกินหรอกเรามักกินสุก อืมกุ้ง อีแก้วกับคมลำลำ ก้อยข่อยยังเสียบด้วยก้อยซอยเอาด้วยนี่ อืม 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 โอ้มาขึ้นกัน
เต็มมือ เนาะ ตัดกล้องก่อน ตัดกล้องไม่เหมือน แต่มันที่นี้มันเบาแดดแต่เนี้ย ต้องบอลเบาแดดตัดตูนตอนเย็น ตัดตดตัดไตตัดบลิงไปติดตามคลิปหน้าและตันแดนตันรับคลิปดีที่ติดตามตอนเบาแดดเนี้ย เยี่ยม เยี่ยมไทยฮะตันแดนตัน ฮะบาลานตันที่ทิศตันเมืองเทพสถานวัดตัวดีเยี่ยมนายเทพ วันนี้นอนในเดียวดีครับตอนตามมันจะไม่ได้ครับ
แปลยากพี่น้อง หลายโพด จักว่าหยังบุผมกับมันจักแต่ว่าฝากกดไลค์กดแชร์ คือครับกันได้บ่
ครับตับลิง
ฝากเลยเด้อพี่น้องเด้อกดให้ผมกับเปาแดกเนี่ยเอ้ยกับเสือโข่งเนี่ย เนาะ
ครับ
มื้อนี้บ่ห้าพี่น้องมื้อนี้ อารมณ์บ่รวมหิว
ร่วมมือร่วมมือ
หิวข้าวหิวข้าว
อยากว่าไหม
อืม เพื่อหาผมต้องหิวข้าว ผมว่าผมไปแป๊บเดียวครับผมก็ฟาดมาหอดสักคำเลยผมจะม่วงเลยพวกนี้
ไป
อืม สามโมงครึ่ง
มันมันตั้งจำเนาะ
ใส่
อร่อยดี
แซ่บป่ะ
แซ่บครับแซ่บดีอร่อย เอาจิ้มเบย ย่านนี่
โอ้ ตกใจเบิร์
แล้วนี่ไม่ต้องทำทำทำไหนทำนี่ไม่ต้องทำไหนทำ
อืม
นี่ครับนี่นอนทับนี่นะครับนี่นอน
อืม
เต็มเต็มมือเลย
เต็มมือ
ครับ
เต็มปากเต็มคำ
ครับมันทำไปมันมืนเอาทำไม มันมืนมันมืน
มันมื่น
จำได้
นั่งอยู่
ทำไร ทำอะไร
กินข้าว
กินข้าวอร่อยไหม
มันเสียบแล้วเนาะ
อร่อยดี
โอ้ยเราเล่นมุกบ่เนี่ย
<laughs>
โอ้ยบ่บวกกันเลย มุกบ่เนี่ย
โม อืม
หนัง
เนาะ
อืมอืม เอาอยู่ เฮ้ยค่อยบอก อืมอืม อันนี้ผมเรียกแม่เล่าพี่น้องผมเม็ดว่าเราบ่กินแล้วปะเนี่ย เดี๋ยวผมจัดให้ จัดให้เอง
พอพอ
หืม
พอ
อืม คักขนาดพี่น้องเอ้ย ซอยจุกกระได จัดแม่เราเต็มที่เลยพี่น้องเด้อนี่เป้าแล่นมาคอยเหยียบมาลอยเท่าไรจะว่า
ร้อยยี่
คือรู้วะ
<laughs>
คือรู้วะ
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบบ่
เนี่ยได้แล้ว
แม่นครับ เฝ้าเฝ้าเฝ้าน้ำเหล้า
ผมนอนในสามตื่น
หึ
สามตื่นตั้งแต่เช้า
นอน
ได้
ดีมาก
ตื่นแต่เช้าทุกวัน
ตื่นมานอน
หุงข้าว
หุงข้าว
ใช่
อืม
ล้างจาน
แม่นเดียว
ตีสี่ตื่นตื่นแล้ว ไม่แม่ลำไม่วิน ให้แม่นอนเดียว
แม่เป็นอะไรนะ
วินหน้า
แม่แม่อะไรนะ
วินหน้า
วินหน้า
แม่ได้ได้ตื่นแต่เช้าเลยนอนเลย
อืม เราตื่นแต่เช้าแล้วมันหนึ่งเขาแล้วว่าได้เปลี่ยนแล้วมันหนึ่งเขาสวยแม่แล้วกินแม่เราเฒ่าแล้ววินหน้า
วินหน้าเนี่ยน่าอึดด้วย
เนี่ยน่าเอิกด้วย
เดินไม่ออก
มันภาษาเราเราปวดหัวพี่น้องเรา
นะ
เราเฒ่าแล้วเนาะ
ว่า
ผู้เฒ่า ซอยเพิ่นน่ะตัวบักหลาเอ้ยอยู่กับเพิ่น
ครับ
อันนี้เฮ็ดได้ได้ซอยเพิ่นไป
ล้างจานเรียบร้อย
ล้างจานเรียบร้อย
ครับ มะม่วงบงบิงของเรา
อืม หืม
มะม่วงบงบิง มะม่วงบงบิง
คือหยัง
ล้างจานเลย
มาลงปงเปง
ล้างตาม
อืม
เอาแล้วลมเป่าเตาอ่ะติดไฟเบาเลย เบาตูดเตาอ่ะแล้วลม ติดไฟ
ไม่มีแก๊สเหรอ
แต่นี่จะใช้เตาอยู่หอมดี จะใช้ต้มมาม่าเดียว
โอ้
กับทอดไข่นั่นแหละทำได้
แก๊สไว้ต้มมาม่าอย่างเดียว
ทอด
ใช้เตาเตาถ่าน
ได้หุงข้าว
หุงข้าวจะได้หอม
ได้
แม่นบ่
ได้ครับ
อืม อังสั้นเลยพี่น้อง รถตื่นแต่เช้า แม่นอีหลียามเช้าผมไม่มาเลยปั่นจักรยานนั่นแหละครับ ปั่นจักรยานมาหาผมแล้วก็ไปไปซื้อหยังก็
กาแฟ
กาแฟ แม่นซุมื้อ ผมมีอัน ผมจะถ่ายลงอยู่เลยฟังบอกกัน อันช่องนึงมันจะเป็นช่อง TikTok เพิ่นสิมีแต่เพิ่นน่ะครับอันปั่นจักรยานยามเช้าผมจะถ่ายเพิ่นตื่นมาพอเพิ่นแล้วก็ถ่าย TikTok TikTok ผมก็มีคือกันนะครับ แต่ว่ามันเป็นชื่ออหย่างบ่ เอ็ม เอ็ม เจ็ดสี่สามหกเนี่ยครับช่อง TikTok ผม มีแต่เพิ่น ยามเช้า มาลุยต่อ
นะติดตามนะครับ เอ็ม เอ็ม เจ็ดหกติดตามหน่อยน้องบ่าวแดดครับ
อืม
ติดตามติดติดตามนะแล้วตันแตนตันครับ
ช่อง YouTube กับช่อง เบ้าแดกนะครับเบ้าแดกเห็นผมก็เลย
ไม่ ไม่ ไม่ได้เนี่ย
เบ้าแดก อืม อืม โรเบิร์ตดอกกวงเด้อก้อย
หวานนัวเลยไหม
โลเดียวซื้อมาโลเดียวมื้อนี่ ข่อยว่า โอ้ครับครับอืมเนี่ยมาบวกกันผมครับ ผมใส่กล้องหลังถ่ายเด้อพี่น้องเด้อบ่เห็นเด้อบ่เห็นสิบ่เห็น ภาพเจ้าของว่าเฮ็ดหยังมีหยังเป็นหยังเนาะ
ครับใช่
กล้องหน้าผมเฮ็ดบ่เป็นพี่น้องเด้อ มันบ่งาม มันก็เฮ็ดบ่เป็นนะครับมันตัดไปซื่อ อืม เสียงรถมาแล้ว
เนี่ย ดูดิที
เอ้ยมากินข้าวเลยเด้อ
ครับ
จ้าเอ๋แต่ว่าเนี่ยมากินได้เหรอ
ใจเย็นเจ้า ครับ
<laughs>
เจอที่แบบบ้าน
เพื่อ
ไม่อยู่ยิบดีอ่ะ นี่คือ เขาบอก กินเลยฮะ
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องซอยจุ
อืมเราเรียนกินมันกินนั่นเนี่ยนั่น
กินเบิดเด้อเจ้าโอ้มื้อนี้เรากินเบิดเด้อพี่น้องเด้อเรามักกินดิบเรามักกินสุก ผมก็มักกินดิบบัดนี้เข้ากันได้ ยังบ่แย่งกัน
ได้ครับ กินจุดถ้ากินดิบกินไม่เยอะอิ่มไว้
อืม
สามสามสี่สามเอาแล้วอืด อย่างนี้มันหนัก
หมากอะไรนั่นเนี่ย
มานิ้วนิ้วนิ้วแบง มันนิ้วบ้องแบง
ปังแป้ง
ใช่
อืม
บ้อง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 
อืม ก็สั่งเสือมาแล้ว อืม
สิบสี่ครับ ที่ดูต้นบำบัดแนว
อืม
มีเต่าดีมาบอกครับ
อืม
มีเต่านี้มาบอก
อืม
ช่องนี้มีเสื้อมาแล้วสามสีมีเรียก
อืม
ถ้าตอบปัญหาตื่นสิบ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 ตันได้ฟรี
อืม
ส่วนฟรีเลยครับตามที่ดูเหมือนเดิม
อีกแล้วบ่
อีกแล้วครับ
เดี๋ยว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 ยังบอกเพิ่น
เดี๋ยว
ยังบอกเพิ่นแต่ว่ามีแต่เสียงามว่าบอกเพิ่นแค่มันไป
นี่ครับเจ้านามมีว่ามาแล้วสามสีมีเรียกเรียกเนี่ยเรียกเนี่ยได้มีเรียกสามสี
อืม
สามไต้ มีไต้เลย
แปลเนี่ย มี มีมีสามสีพี่น้องเพิ่นว่า
มีสามมีสามสีเรียก
โอ้ยสามสีเรียกครับ ครับครับครับขออย่างว่าเอาละกินกิน โอ้ตายเอาขออิ่มละกินขอกินเล่นดอกข่อย
ครับ
โอ้มื้อนี้เรากินเบิดเด้อบอกเราโซ่พี่น้องเลยเด้อว่ากินเบิดเด้อมื้อนี้ว่าของเจ้า ผู้เบิดเจ้าของข่อยน่ะ อืม เขาฝากส่องเล่นบ่
ได้แล้ว
อืม
ทำแล้ว
อืม โอ้เบิดอีหลีว่าข่อยก็ได้แต่ว่าอันนี้บ่เบิดบ่คง ก้อยบ่เบิด ผมมักกินจุเด้อพี่น้องเด้อผมเฮ็ดก้อยซื่อๆนี่ล่ะ
มีไหมครับ
ผมย่านกินนั่นนั่นผมว่าเฮ็ดจุมาจุกับเสียโขงแล้วเราบ่กินน่ะผมก็เลยเฮ็ดหน่อยนึงอันนี้หน่อยนึง หึกินบ่
มีไหมครับแม่แม่เบาเนี่ย
อืมอืมครับจ้ะ
แม่
ผมผมก็สิขอตัวอิ่มกันแหละพี่น้องอิ่มอืดแล้ว
โอเคครับ
เป็นไง อืมพันพัน
ดันตับ
ผ้าขี้ริ้วพันตับ
ตันเจนา
กันเทื่อหน้ายำมาได้
<laughs> อ้ำแก้วร้านนี้ครับ <laughs> เนียนปี ครับเทียนตับ
อืม
จำครับ
อย่างตับ บอกไปแน่ว่าเบิดเด้อมื้อนี้
เมื่อรับเมื่อรับเมื่อรับดิบดีครับเทียนตับครับมีแต่ตาด ยำมองเลย
อืม
มีแต่ใบไม้ไอ้นี่ไอ้ ที่บะไอ้
ใบมะกรูด
ใบมะกรูดชาไอ้
อืม
ชาครับมีแต่ตาเลยเนี่ยเหมือนได้ครับนั่นเนี่ย
อืม
ตั้งไม่เหมือนไม่ใช่ครับเหมือนนี่เหมือน
อืม
เหมือนจริงๆอิ่ม
อิ่ม ผมก็อิ่มเหมือนกันนะบัดนี้ <coughs> อิ่มเนาะพ่อเนาะ
อิ่มครับอิ่มได้
บ่เบิดเด้อคือเก่าแหละพี่น้อง
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็สมพอสำนีเนาะ
ครับ
หันกิริยาท่าทางของบ่าวแดกกับเสียขวงบ่สุภาพ
ครับ
พูดจาบ่เหมาะสม
ครับ
ก็ขอโทษขออภัยได้อพี่น้องเด้อ จะถิ่มจะป่าจะได้หลังคือเก่าล่ะครับฮักกันแพงกันโดนคือเก่าล่ะครับ
ครับ ครับครับ
สำหรับมื้อนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนมื้ออื่นมื้อเที่ยงยังสู้กินกระถาเบิ่งเนาะ
ครับ
สำหรับมื้อนี้ขอตัวไปก่อนครับสวัสดี
ดีคร
ครับผั
บ
ม